สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ของดีตามเทศกาลและฤดูกาลของเรานะคะ ของดีตามเทศกาลและฤดูกาลของเรานะคะ ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็ตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ ปีนี้ปี หกห้า นะคะ ตอนนี้ก็ กลางปีแล้วนะคะ ก็จะพามาอัปเดตพืชผักของเราต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานข้างบ้านนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็อันนี้คือเราก็เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ ก็มีพ่อกับแม่นะคะ ก็รดน้ำบ้างนะคะ นานๆทีนะคะ ถ้าหน้าฝนอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า วันอาทิตย์นะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บนะคะ ผักหวานนะคะ ผักหวานที่เขาขายกันนะคะ ขายกันกิโลนึงก็แพงเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เราก็ปลูกทานเอง ตัวนี้ก็ได้หลายพุ่มเหมือนกันนะคะ อันนี้ของแม่นะคะ แม่เป็นคนปลูกนะคะ ข้างๆบ้านเลยนะคะ เราอยากกินตอนไหนเราก็มาเก็บกินนะคะ อันนี้ก็ต้นกลางโขง ถ้าบ้านเราเรียกนะ ที่อื่นไม่รู้นะ แต่ที่บ้านเราเรียกอย่างนี้นะคะ ต้นกลางโขงนะ ทานได้นะ คล้ายๆใบ อะไรนะ เอ่อ ขมๆ ใบลิบไม้ ลิบไม้ อะไรประมาณนี้ รสชาติประมาณขมๆ ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ผ่าน และตัวนี้ก็จะเป็นผักเม็กนะคะ หรือผักขะเม็กบ้านเรานะคะ อันนี้ข้างบ้านเหมือนกันนะคะ มันจะมีที่ทุ่งนานะคะ ถ้าเรามีเวลาเราจะไปถ่ายดูต้นแม่เขานะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ จะมีอยู่หนึ่งต้นนะคะ ที่ทุ่งนาที่ไร่ ดอกกระเจียวเพชรน้ำผึ้งของเรานะคะ อันนี้ก็ข้างบ้านเหมือนกัน ดูผักหวาน เนี่ยค่ะ ยอดของเขา นี่เห็นไหม ผักหวาน ค่ะ อันนี้ต้นแรกก็เยอะอยู่ มันจะมีเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ ตรงที่จอดรถตรงนั้นไปจนถึงนู่นนะคะ สุดรั้วถึงนู่น มีพอได้ทานนะคะ ก็ไม่ได้เยอะยังไม่ได้จำหน่ายนะคะ เฉพาะทานในครอบครัว ต้นนี้ก็เป็นลูกเม่านะคะ ลูกเม่าตัวนี้มันจะเป็น พุ่มค่อนข้างใหญ่ อันนี้ข้างบ้านหมดเลยนะคะ ข้างบริเวณบ้าน มาดูจะพามาดูลูกเม่า นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นพวงแบบนี้นะ อืม ยังไม่สุก ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเขา สุกอันนี้จะเม็ดใหญ่มากเลยนะคะ เท่านิ้วก้อยเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ตัวนี้ก็คือจะเป็นของที่ปลูกก่อนหน้าปีหกสามนะคะ แม่จะเป็นคนปลูกมาเรื่อยๆนะคะ อ่า ผักริมรั้วต่างๆนะคะ ก็เรื่อยเรื่อยไปนะคะ จนถึงนู่นนะคะ ค่ะ เรื่อยมา ค่ะ ดีว่ามีบริเวณบ้านนิดนึงนะคะ ก็เลยมี ที่ว่าจะปลูกได้นะคะ มีพื้นที่อยู่นะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นต้นมะขามนะคะ และต้นมะขามต้นนี้มันจะเป็นมะขามเปรี้ยวนะคะ ก็ลูกก็ไม่ค่อยดกนะคะ แต่พอดีว่าจะมีตัว นี้นะคะ จะเป็นเถานะคะ ผักม้วนหมูค่ะ ตัวนี้ผักม้วนหมู พอเวลาหน้าเขาออกนะคะ ก็จะเยอะมากเลยนะคะ ก็พอดีว่านะคะ ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามเนาะ ก็ปีที่แล้วนะคะ เราก็ได้เริ่มเอาพวกไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พวกบอนและก็ไม้ด่างเข้ามานะคะ ต่างๆนะคะ แล้วเราก็เก็บข้างบ้านมาสะสมไว้นะคะ ก็เราก็ได้ทำกลางสแลนนะคะ เราทำแบบคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ก็คือโอกาสข้างหน้าเราก็จะได้ย้ายอยู่ แต่ว่าอยู่ข้างบ้านก็คือดูแลสะดวกนะคะ เพราะว่าหลังจากเลิกงานเราก็ดูแลได้นะคะ อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเอาไปปลูกอีกโซนหนึ่งก็จะ ยังพื้นที่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เรายังไม่ได้ไปลงเนาะ ตัวนี้เราก็ทำเพื่อกั้นไก่นะคะ กั้นไก่ต่างๆนะคะ เป็นบริเวณที่เราทำขึ้นมา อันที่เป็นแสลนกลางอยู่ข้างด้านบนนั้นคือเรากั้นใบมะขามนะคะ เพื่อนๆ มันก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีนะคะ เพราะว่า ตรงพื้นเราทำ ตรงพื้นเราทำเป็น อันเนี้ยค่ะ เป็นหินคุกนะคะ หินคุกมาเท หินคุกตัวนี้คาดว่าจะได้ย้ายนะคะ <laughs> ย้ายพื้นที่ ย้ายพื้นที่ใหม่นะคะ ก็ต้องเหนื่อยอีกรอบนะคะ แต่เราก็ทดลองทำนะก่อนนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ เราก็มาแนะนำพืชกันเลยแล้วกันค่ะ ที่เรานำเข้ามานะคะ ไร่พืชผักตามฤดูกาลนะคะ ของดีตามเทศกาลและฤดูกาลของเรานะคะ ต้นแรกๆนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นต้นของแม่ที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ คล้ายๆออดิบนะคะ ตัวนี้เป็นออดิบสีดำนะคะ มันทานได้นะคะ ตัวนี้จะแบบรสชาติออกหวานนะคะ เวลาไปทานทำ ทำแกงส้มหรือว่าทำใส่แกงอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นบอน ลักษณะคล้ายๆทูนนะคะ ถ้าบ้านเราจะเรียกทูนเนาะ หรือว่าออดิบนะคะ ทางภาคกลางก็จะเรียกออดิบนะคะ ทางใต้อย่างเงี้ยค่ะ ใบเขาจะสวยมากนะคะ ตัวนี้สามารถเป็นไม้ประดับได้นะคะ ก้านของเขาจะออกสีดำ แล้วก็จะมีตัวเป็นแป้งผงๆนะคะ เป็นเคลือบอยู่นะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกๆนะคะ ที่มีอยู่บ้านดั้งเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าเรางัดมาขยายนะคะ ตอนนี้ก็ยังได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ และอีกส่วนหนึ่งเราไปปลูก ตรงนั้นมันไม่มีแดดนะคะ มันทึบเกินไปมันก็เลยไม่สวย และอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Black Magic ที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันดีนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนั้นก็ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย สามสี่ร้อย นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นบอนที่เราซื้อมาจากทางเหนือนะคะ ตัวนี้ ซื้อมาจากทางเหนือจะเป็นหมอกมรกตนะคะ ตอนที่เราซื้อมาจะเป็นเป็นด่างด้วยนะคะ แต่ว่าเราพอมันโตขึ้นมันจะเป็นเขียวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นก้านดำเป็นบอนก้านดำนะคะ น่าจะเป็นบอนป่านะคะ เป็นหน้าเฉยๆ แต่ว่าสวยนะคะ เขาจะเป็นออกลักษณะใบใหญ่มากนะคะ ถ้าว่าเราจะถ้าเขามีดอกหรือว่าอะไรเงี้ยเอาไปผสมน่าจะสวยนะคะ ตัวนี้ เป็นเป็นกำมะหยี่นะคะ ใบเป็นกำมะหยี่ กลางคืนถ้าเราเอาไฟส่องจะเป็นเงาเงา สวยมากค่ะ อ่าลงมาด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นเดหลีด่าง เดหลีด่างสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในอ่า บ้านที่เป็นคอนโดหรือว่าเป็นบ้านจัดสรรอะไรเนี่ยค่ะ ตกแต่งสวยๆมากๆเลยนะคะ ตัวเนี้ย เพราะว่าเขาจะอยู่ทนอยู่นาน แต่ของเราตอนนี้คือโดนหอยทากเนี่ยค่ะ พรุนหมดเลย เจอหอยทากตัวเล็กๆกินเป็นอาหารหมดแล้ว นี่หัวใจทศกัณฐ์ นะคะ พวกนี้ก็คือรับเข้ามาหมดเลยนะคะ ก็ซื้อเข้ามาหมดเลยเนาะ อันนี้ก็ พี่ๆให้มานะคะ ตัวนี้ก็พี่ๆให้มานะคะ พี่ๆใจดีเขาให้มาตัวนี้ค่ะ ปีนี้ก็ เป็นพุ่มเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้อโกนิมานะคะ อันนี้ก็สีสวยมาก ถ้าเขาโดนแดดนี่คือสีจะออก ชัดนะคะ ตัวนี้ก็คือมีเดิมอยู่แล้วอยู่ที่บ้านนะคะ ตัวนี้เยอะอยู่นะคะ ที่เราขยาย ก็จะมีในส่วนของเงินเงินเงินพี่เขาให้มาเหมือนกันนะคะ เงินเงินเงินมีอยู่สามต้น ค่ะ ก็เดหลี เดหลี เดหลีด่าง ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าอโกนิมานะคะอโกนิมา อ่าน่าจะเป็นช้างเอราวัณนะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะที่เราศึกษามาคร่าวๆนะคะ ใบเขาสวยมากนะคะ ตัวนี้คือ เป็นคล้ายๆว่ากลมมาบ้านโบราณ ซึ่งแต่ก่อนบ้านใครๆก็มีนะคะ ดูดูของเขาสวยมาก เนี่ยค่ะ มันจะมีเหลืองแล้วก็ปนด้วยสีขาวนะคะ แซมๆด้วยสีขาว จะเป็นเอกมากนะคะ ถ้าดีๆใบใหญ่มากค่ะอันนี้พอดีว่าเราใส่กระถางนะคะเราไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงดินเนาะเพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ย้ายพื้นที่นะคะไปอีกที่หนึ่งเนี่ยค่ะตัวนี้คือตอนนั้นต้นเขาสวยมากเลยนะคะต้นนี้เนื่องจากว่านะคะก็จะมีลูกๆออกมานะคะ ตามข้อนะคะก็เลย ตัวยอดของเขาก็ยุบไปเนาะ ก็จะเป็นลูกๆออกมา อ่ะมาดูตัวนี้นะคะ มอนสเตอร่านะคะตัวนี้มอนสเตอร่า ตัวนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจแล้วก็มีแบ่งนะคะตัวนี้เป็นมอนสเตอร่าเขียวนะคะเราเลี้ยงมาตั้งแต่ อ่าเป็นเมล็ดนะคะตอนนี้เขาก็จะมีใบออกมาแบบนี้ใบแฉกแล้ว เพื่อนๆที่บ้านคอนโดอะไรนี้เหมาะมากเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูศัตรูพืชนะคะ นี่ไงไอ้เจ้าหอยทากเนี่ยค่ะ เจ้าหอยทาก รับประทานไปเรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า วันนี้ก็ จะให้มาดูภาพรวมก่อนนะคะที่เข้ามาในไร่ของเราเนาะแบบคร่าวๆก่อนมาดูตัวนี้อ่าอยากให้ดู อันนี้ คอนโดนางฟ้าของเรานะคะ สูงหลายเมตรอยู่นะคะเนี่ยประมาณสามเมตร เขามีลูกด้วยตอนกลางคืนเขาจะออกดอกแล้วก็บานตอนกลางคืนดอกสวยมากนะคะคล้ายๆแก้วมังกรเนาะ ดอกใหญ่มากนะคะพอเขายุบก็จะมีลูกออกมานะคะ เนี่ยค่ะ คอนโดนางฟ้าก็สำหรับคน ที่เลี้ยงกระบองเพชรพวกแคคตัสต่างๆนะคะตอนนี้ไปจัดสวนนะคะ สวยๆนะคะ นี่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่นะคะ สวยมากๆนะคะเราจะสะสมไปเรื่อยๆนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามนะคะ สนใจตัวไหนก็คือ สอบถามเข้ามาได้นะคะบางตัวเราก็มีแบ่งนะคะบางตัวเราก็ยังไม่ได้แบ่งเนาะเพราะว่าเราทำ กับมือทุกต้นนะคะ อ่าอันนี้เสน่ห์จันทร์แต่ไม่มีประกายดาวนะคะ <laughs> เสน่ห์จันทร์ดำโบราณค่ะอันนี้ เรารับมาจากทางใต้นะคะตัวนี้มาจากนครศรีธรรมราชถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้ ค่ะสวยมากๆเลยค่ะลักษณะใบของเขาเนี่ยเป็นริ้วเป็นริ้ว อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้นะคะหัวใจทศกัณฐ์ อีเมื่อกี้จะเป็นด่างๆนะคะอันนี้จะเป็น ตัวเขาเรียกว่าโฮย่านะคะ <coughs> เรียกว่าโฮย่าเลยแล้วกันนะคะตัวนี้ แต่พื้นถิ่นก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ของเราที่เราดูมาก็จะเป็นโฮย่าเราเก็บมานะคะ จากสวนของเรานะคะ ตัวนี้นะ เก็บมาของจากสวนของเราเราก็มาเลี้ยงนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์ไม่ยากนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วเขาอยู่ได้นะคะ เกาะอยู่ตามต้นไม้นะคะ จะเป็นไม้อิง จะไม้เกาะตามต้นไม้ต่างๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้ พลูหินอ่อน ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะคะ นี้ได้เวลาขยายแล้วนะคะ ตัวนี้ แห้ง เราดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ นานๆทีจะเข้ามาตรงนี้ เนี่ยค่ะ พลูราชินีหินอ่อนสวยมากเลย โอ้นี้ สิบสามนาทีแล้วเพื่อน เพื่อนๆสิบสามนาทีแล้ว โอเคเนาะวันนี้นะ มาพามาอัปเดตเท่านี้ก่อนเนาะ แล้ว แล้วเราก็คลิปต่อไปเราจะมาแนะนำ อีกฝั่งด้านโน้นนะคะ ฝั่ง ปทุมมาแล้วก็ดอกกระเจียวสวยงามฝั่งโน้นนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆ ขอให้มีความสุขกับการทำงานแล้วก็การปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆท่านไหนที่มี ต้นไม้ดีๆนะคะ หรือว่าสวยๆนะคะ สามารถ วางคลิปไว้นะคะ หรือว่าแนะนำได้นะคะ และตอนนี้เราก็ ยังรับเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็ มีแบ่งปันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ